สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้เบียร์สิพาพี่พาน้องมากินแมงกะพรุน บางคนก็ว่าแมงกะพรุนแบบตีนแมงกะพรุน บางคนก็บอกว่าเป็นปีกนางฟ้านะคะ เอ้า ถ้าพี่น้องฮู้ว่าตีนแมงกะพรุนหรือว่าปีกนางฟ้า คอมเมนต์มาบอกเบียร์แหน่เด้อจ้า มาจ้า แซ่บๆ นำกัน ไหนขอชิมดูเลยนะคะ นี่ ชิมกันเลย กรอบเหมือนแมงกะพรุนหัวกระสุน อร่อยค่ะ อุ๊ย กรอบมาก กรอบเหมือนแมงกะพรุนหัวกระสุนเลยค่ะทุกคน ดู ปีกนางฟ้าหรือว่าตีนมันคะ ปีกหรือตีนทุกคน บางคนก็ว่าตีน บางคนก็ว่าปีก เดี๋ยวกินกับสูตรพริกเผานะคะ จิ้มซีฟู้ดนิดนึง กรอบมาก หัวกระสุนกรอบยังไง อีตัวเนี้ยกรอบแบบนั้นเลยค่ะทุกคน ดู มันเป็นรอย กินกับพริกเผาแล้วก็ซีฟู้ดอร่อยมาก แบบนี้ จุ่มซีฟู้ด อันนี้เบียร์ซื้อมา ไม่ถึง 200 หรือเปล่าวะ ประมาณนั้นแหละ อร่อย กรอบกว่าของไทยนะคะทุกคนค่ะ แมงกะพรุนไทยเราไม่ได้กรอบขนาดนี้เนาะ ของแมงกะพรุนไทยเราอ่ะ มันจะมีความแค่แบบกรุบๆ แต่ไม่ได้มีความกรอบแบบนี้ จุ่มซีฟู้ด พริก มันมี อะไรก็ไม่รู้สีน้ำตาลติดอยู่ แต่กรอบมาก นี่ กินแบบนี้นะคะ จุ่มพริก ซีฟู้ด แมงกะพรุนก็คือแมงกะพรุนนะคะทุกคนค่ะ จืด เดี๋ยวให้ดู จืด ไม่ได้แบบ มีรสชาติอะไร ต้องกินแบบนี้ จุ่มซีฟู้ด แต่อร่อยค่ะ กรอบกรอบ เหมือนเบียร์ว่าเหมือนปะการังเนี่ย ฟีลแบบเหมือนกินปะการังเลยค่ะ ดู ลักษณะ สวย เข้ากันมาก ซีฟู้ด อ้าว เบียร์ลวกแล้วแบบว่า ลวกไม่เป็น มันก็เลยอันเล็ก อันเล็ก มาค่ะทุกคน นี่ ราดซีฟู้ดไปเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ก็เอาแมงกะพรุนนะคะ ปีกนางฟ้าหรือว่าขาแมงฟ้า ขาแมงกะพรุนหรือว่าปีกนางฟ้าเนี่ยค่ะ แต่ว่าบางคนเขาว่าปีกนางฟ้า บางคนเขาว่าขานะคะ ทุกคนค่ะ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาหน่อยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ